อ่าแล้วครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Tannyrko นะฮะ ในวันนี้ผมเราจะมาดูตัวอย่าง FIFA ยี่สิบสอง นะผมเหมือนที่เขาเพิ่งปล่อยออกมาเนาะเป็น Official Review Trailer นะผมเดี๋ยวเราจะมาดู Reaction ของผมไปพร้อมๆกันด้วยนะผมแล้วก็มันเป็นคลิปสั้นๆนะเดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลมาบอกทุกคนอีกทีหนึ่งแล้วกันสำหรับ FIFA ยี่สิบสอง นะผมเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันก่อนดีกว่านะฮะไป เปิดยังวะ เปิดแล้วนี่วะโอเคไป เขาบอกว่าเหมือนมันเป็น mocap แบบใหม่เนาะ เนี่ยเป็น HyperMotion อะไรสักอย่าง เหมือนเขาเอาคนมา ยี่สิบสอง คนอะแบบมาท่าทางอะไรประมาณเนี้ย แบบมันจะได้สมจริงมากขึ้นนะครับผม อ๋อ พี่เทนว่ะ เป็นไง เหมือนแบบการปะทะ การจับบอล การแบบเลี้ยงบอลอะไรอย่างเงี้ย มันแบบมันจะดูแบบดูดีขึ้นอะไรประมาณนี้ อ๋อ ดูมี engine engine ใหม่หรือเปล่า เหมือนแบบจับนักบอลมาติด ติด mocap แบบ ยี่สิบสอง คนแล้วก็เอามา บู๊กันอะไรประมาณนี้ เพื่อได้ภาพ น่าจะเป็นฟีเจอร์ใหม่ที่ดูดีเนาะ HyperMotion เนาะ ง้อ แต่ trailer ก็ดูดีนะ แต่ gameplay ก็ไม่รู้จะต่างจาก ยี่สิบเอ็ด มากน้อยแค่ไหนนะครับผม HyperMotion อ๋อ FIFA ยี่สิบสอง FIFA ยี่สิบสอง ว่ะทุกคน เดี๋ยวผมขอปิดหน้าจอนี้ก่อน โอเค มา เดี๋ยวผมจะมาอ่านให้ทุกคนฟังนะครับผม ก็คือไอ ตัวเนี้ยที่มันเราได้เพิ่งเห็นไปเมื่อกี้นะผมเขาประกาศออกมาว่ามันเป็น ฟีเจอร์ใหม่เนาะที่ชื่อว่า HyperMotion Technology นะครับผมหรือการเอาระบบแอนิเมชันใหม่ที่บันทึก mocap ฟีเจอร์ของการแข่งขัน สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด จริงๆนะผม แล้วก็ใช้อัลกอริทึมของระบบ Machine Learning ที่เรียนรู้จาก แปดจุดเจ็ด ล้านเฟรมที่บันทึกมานะผม แล้วก็เอามาสร้างเป็นแอนิเมชันใหม่ แบบเรียลไทม์เลยเนาะ แล้วก็เพื่อให้การสร้างเกมฟุตบอลเนี้ยมันสมจริงขึ้นด้วย แล้วก็มีการโต้ตอบที่หลากหลายมากขึ้นนะครับผม ก็โดย อี เอ เนี่ยระบุว่า HyperMotion Technology เนี่ยบันทึกทุกๆครั้งที่มีการแตะบอล สัมผัสบอลวิ่งแล้วก็การปะทะของนักเตะนะผมทั้ง ยี่สิบสอง คนที่เขาเอามารวมกันเมื่อกี้นะผมแล้วก็จับข้อมูลต่างๆเพื่อมาสร้างเป็นแอนิเมชันใหม่กว่า สี่พัน แบบ ใน FIFA ยี่สิบสอง นะผมเพื่อยกระดับความเข้มข้นขึ้นแล้วก็การตอบสนองทางกายภาพของนักเตะเพิ่มขึ้นนะครับผมรวมไปถึงการเคลื่อนไหวต่างๆเนาะที่ได้รับการยกระดับมากขึ้นด้วยนะการคุมบอลที่ดีการปะทะกลางอากาศมี dynamic มากขึ้นนะผมนักเตะมีความสมจริงมากขึ้นไม่เป็นเหลี่ยมๆเหมือนที่เราเห็นอะไรประมาณนี้นะฮะก็เป็นตัวอย่างที่ยังไม่เป็นตัวเต็มเนาะเป็นเหมือนแค่ โชว์โชว์ motion เทคโนโลยีใหม่ออกมานะผมโดยตัว FIFA ยี่สิบสอง เนี่ยได้เปิดให้จองล่วงหน้าแล้วนะบน PlayStation Xbox แล้วก็ พี ซี นะครับผมตอนนี้ก็ ราคาเนี่ยเดี๋ยวผมดูก่อนราคาบน PlayStation เนาะตัว Standard จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมแล้วก็ตัวก็เหมือนเดิมเลย Edi- อ่า Edition เขาเรียกว่าอะไร Limited อ่ะเออก็จะมี สองพันหนึ่ง กับ สามพันหนึ่ง เนาะ ส่วนใน Steam เนี่ยเขาจะขายตัว Standard อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย นะครับผมแล้วก็ตัว Ultimate ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ส่วนทาง Xbox ก็ราวๆเนี้ยฮะแนวๆเดียวกันเนาะก็การสั่งจองล่วงหน้าเนี่ยจะได้นักเตะยอดเยี่ยมประจำอาทิตย์เนาะสัปดาห์ที่หนึ่งในใน FUT Draft นะครับผมแล้วก็มีไอเทมยืมตัวเอ็มบัปเป้เนาะสำหรับแข่ง FUT ห้าแมตช์แล้วก็สิทธิ์ยืมนักเตะ FUT Ambassador สำหรับแข่ง FUT สามแมตช์นะครับผมอ๋อโอเคก็ FIFA ยี่สิบสอง เปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการในวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับผม เออทำไมมามา late วะปกติมันมาช่วงกันยาป่ะพวก FIFA หรือว่า เปส อะไรพวกเนี้ยเออ แต่อันนี้ก็ ดูดีนะจากที่เราดูนะผมก็ข้อมูลมีประมาณนี้คร่าวๆนะผมสำหรับการปล่อยตัวเทคโนโลยีตัวใหม่ออกมาของทาง อี เอ นะผมเป็นตัวอ่า HyperMotion Technology นะผมก็ต้องมาดูว่ามันแตกต่างจากยี่สิบเอ็ดมากน้อยแค่ไหนนะผมในส่วนตัวผมเนี่ย ยี่สิบเอ็ดแม่งเหมือนยี่สิบเลยแบบผมไม่ได้ซื้อ <laughs> ผมดูใน YouTube แล้วก็แบบ อะไรทำไมแบบมึงไม่พัฒนาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะผมแต่ตัวยี่สิบสองเนี่ยเหมือนมีการพัฒนาที่ดีเนาะก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปสำหรับข่าวข่าวของ FIFA ยี่สิบสองนะผมก็ปีนี้ได้ เอ็มบัปเป้มาเป็นอ่าเขาเรียกอะไร cover ปกนะครับผม โอเคไปละถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะผมเดี๋ยวมีข้อมูลอะไรยังไงเดี๋ยวผมมาบอกอีกทีละกันเนาะโอเคไปละฝากคลิปไว้ด้วยครับทุกคนบ๊ายบายฮะสวัสดีครับ